สวัสดีครับ วันนี้เกม Cookie Run Kingdom อยู่กับผม Mondsurvival Channel ครับ ซึ่งในวันนี้ในความเดิมตอนที่แล้วนะพวกเรานะ ในความเดิมตอนที่แล้วนะพวกเรานะได้ ได้ไป ได้ไปมุ่งหน้าสู่อาณาจักรโฮลี่เบอร์รี่นะครับในนั้นนะเป็นอาณาจักรที่สวยงามแถมมีผู้คนร่าเริง เริงด้วยครับ นี่แน่จากโฮลี่เบอร์รี่นั้นเคยถูกปกครองโดยคุกกี้โฮลี่มาก่อน ครั้งก่อนในความเดิมที่แล้วพวกเรานะเดินทางมา มาได้ ได้ไป up level ตัวละครตัวอื่นด้วย เพื่อรับมือจาก stage ต่างๆ ด้วย และเราได้ฝึกวิชามามาถึง stage นี้ด้วยมือของพวกเรา up level ตัวละครให้เก่งด้วยครับ ในการเล่น Run Kingdom เราต้อง เราต้อง
<laughs> เติมครีมสดที่ชุดเดรสแบบอัดแน่นขนาดนี้ คงจะมีรสมีชาติขึ้นเยอะเลย บอกไว้ก่อนว่าเพื่อวันนี้โดยเฉพาะ เมื่อคืนมาร์กหน้าด้วยโยเกิร์ตดูเป็นไงบ้าง ดูแต่งตึงมากเลยนะ พวกซื่อบื้อ การจะเป็นเจ้าหญิงแห่งอาณาจักรโฮลี่เบอรี่ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความแข็งแกร่ง
ที่นี่แหละ น่าจะถึงแล้ว ฝุ่นก็เยอะแถมยังแออัด ตอนลงจากรถม้าต้องระวังให้ดี
โอ้ แตกต่างจากที่ที่เราอยู่ลิบลับเลย
คงจำได้นะว่าตระกูลราสเบอรี่ของเราฝากความหวังไว้ที่เธอ อย่าให้ความสง่างามแห่งตระกูลต้องด้อยค่าลงไปล่ะ เธอต้องเป็นเจ้าหญิงให้ได้
ทราบแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดของตระกูลเราคือเกียรติยศ ฉันจะต้องเป็นเจ้าหญิง และกู้เกียรติแห่งตระกูลราสเบอร์รี่กลับคืนมา
เอ้ย พอคิดว่าคุกกี้พวกนี้เป็นคู่แข่งแล้วก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
ยังไงซะ ราชวงศ์โฮลี่เบอรี่ก็ต้องยอมรับฉันในฐานะเจ้าหญิงอยู่แล้ว ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรอก
อะ เธอคือคุกกี้เจ้าหญิงที่เคยหนีหายไปในอดีตหรือเปล่า
ใช่แล้ว แล้วเธอล่ะเป็นใคร
<laughs> ก็คิดอยู่ว่าจะเป็นคุกกี้แบบไหนกัน กลับกลายเป็นคุกกี้ที่ดูไม่น่าสนใจอะไร นอกจากแค่ดูบึกบึนแค่นั้นเอง
หยาบคาย เจ้าหญิงตัวจริงอย่างฉันกลับมาแล้ว ยังไงเทศกาลนี้ก็ต้องเป็นโมฆะ
อุ๊ยตาย ไม่รู้เหรอว่าราชินีได้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่าตำแหน่งเจ้าหญิงมีสถานะว่าง แล้วก็จะคัดเลือกเจ้าหญิงองค์ใหม่ผ่านการแข่งขัน
ว่าไงนะ ท่านแม่ของฉันไม่มีทาง
บอกไว้เลยนะว่า คราวนี้ตระกูลราสเบอร์รี่รุ่งเรืองมาก เพราะงั้นก็เตรียมใจไว้เถอะ เดิมทีตระกูล
ฉันจะไม่มีทางแพ้แน่ ตำแหน่งเจ้าหญิงจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากฉัน เพราะฉันคือคุกกี้เจ้าหญิง
การเผชิญหน้าของโชคชะตา ณ ตอนนี้ คุกกี้เจ้าหญิงและคุกกี้รสราสเบอร์รี่ ก็ได้กลายเป็นคู่แข่งแห่งโชคชะตาของกันและกันแล้ว จิตใจที่แน่วแน่ในการต่อสู้ของคุกกี้เจ้าหญิงได้จุดประกายไฟ และทำให้ความเครียดมลายหายไปอย่างสิ้นเชิง คุกกี้รสสตรอเบอรี่พูดจาแปลกๆ เหมือนหลุดมาจากในเกมเลย
อืมเดี๋ยวก่อนนะ
เจ้าพวกคุกกี้ตัวแบนพวกเรามาแล้ว เดี๋ยวได้ราบเป็นหน้ากองแน่เมียว
<laughs> ตำแหน่งเจ้าหญิงของอาณาจักรโฮลี่เบอร์รี่จะต้องตกเป็นของพวกเรา
พวกเจ้า คุกกี้แม่มดแห่งความมืดสั่งมางั้นเหรอ จะมาก่อเรื่องอะไรกันอีก
ตอนนี้ท่านคุกกี้แม่มดแห่งความมืดกำลังยุ่งกับงานอื่นอยู่ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับท่านคุกกี้แม่มดแห่งความมืดสักนิด
เหมือนว่าตอนนี้ เจ้าชาวจะใส่ชุดกระโปรงอยู่นะ ประหลาดจริง
ข้าไม่ใช่ชาวสักหน่อย พวกเจ้าคงจะจำผิด
ๆว้า ประหลาดจริง ๆ ด้วยอะ
แต่จะว่าไป ก็ดูเหมาะดีนะ
ตอนนี้อยู่ฝ่ายไหนกันแน่
<laughs> ดูจากสีหน้าของพวกเจ้าตอนนี้ท่าทางจะกลัวไม่ใช่น้อย ผู้ชิงตำแหน่งเจ้าหญิงสุดแข็งแกร่งปรากฏตัวแบบนี้ ใครกันจะไม่กลัว ยังไงข้าก็ต้องได้อาณาจักรโฮลี่เบอร์รี่มาครอง
อืมท่าทางสนุกขึ้นแล้วครับคุณผู้ชม เร็วที่สุด
หายไปกับความมืด
นี่คือคำสั่ง
ซ่อนไปก็ไร้ประโยชน์
ถอยไม่ได้อีกแล้ว
โอเคมาจากครั้งหนึ่ง
หายไปกับความมืด
การพิทักษ์ซ่อนไปก็ไร้ประโยชน์
นี่คือคำสั่ง
ถอยไม่ได้อีกแล้ว
โอเค มาลุยกันสักตั้งครับ
หายไปกับความมืด
นี่คือคำสั่ง
วิญญาณแห่งการพิทักษ์ ถอยไม่ได้อีกแล้ว
ซ่อนไปก็ไร้ประโยชน์
นี่คือคำสั่ง
หายไปกับความมืด
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
โอ้โหไม่ตายยากมากครับคุณผู้ชม
ถอยไม่ได้อีกแล้ว
แต่เราก็ชนะมาได้ เพื่อคือเพื่อ
นับเป็นชัยชนะของทุกท่าน
รับรางวัล ถึงใจกลางตลาดสเตท โอ้โหเลเวลสิบเอ็ดเร็วมาก
ไม่รู้จักคำว่าแพ้หรอกนะ
งั้นมาลุยกันสักตั้ง สู่ stage ต่อไปได้เลย เตรียมพร้อม ลุย พวกเรา ในในการในเกม ผมคิดว่างาน งาน cookie run Kingdom นะ รู้สึกเหมือน ไอรู้สึกเหมือนในจะมีการจัดงาน
ซ่อนไปก็ไร้ประโยชน์
นี่คือคำสั่ง
งานคัดเลือกเจ้าหญิงนะครับ ในอาณาจักรโฮลี่เบอรี่นะ ถ้าจะน่าสนุกนะครับคุณผู้ชม มาลุยกันสักตั้ง
ถอยไม่ได้อีกแล้ววิญญาณแห่งการพิทักษ์
นี่คือคำสั่ง
ซ่อนไปก็ไร้ประโยชน์ถอยไม่ได้อีกแล้ววิญญาณแห่งการพิทักษ์
นี่คือคำสั่ง
การยกล้างรู้สึกนะ จะเป็นของพวกก่อกวนพวกโจรนะครับ พวกพวกชิงกระเป๋านั่นนะ
ถอยไม่ได้อีกแล้วซ่อนไปก็ไร้ประโยชน์แห่งการพิทักษ์
เป็นพวกโจรในในจากโฮลี่เบอรี่นะครับ
นี่คือคำสั่ง
เขาชอบ ขโมยตังค์ในกระเป๋าของเราผมเห็นเรื่องในเรื่องครั้งก่อนนะครับ สามดาวลุยกิจ งั้นลุยกันต่อครับผู้ชม
อาณาจักรดาร์กโกโก้ จงยั่งยืนสืบไป
มาลุยกันสักตั้ง เหมือนพวกนี้จะมีเป็นพวกก่อกวนหรือไม่ก็เป็นพวกของพวกชิงกระเป๋าพวกขโมยของนะครับดูแต่งตัวก็รู้แล้วว่าเป็นพวกขโมยของนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหล test ฮัลโหลฮัลโหล test สวัสดีเหล่าคุกกี้ที่มารวมตัวกันที่จัตุรัสขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจในเทศกาลคัดเลือกเจ้าหญิงองค์ใหม่แห่งอาณาจักรโฮลี่เบอรี่เทศกาลนี้จะดำเนินไปในรูปแบบของการแข่งขันการทดสอบที่จะเตรียมไว้ทั้งในและนอกปราสาทเริ่มต้นขึ้นณบัดนี้เพื่อเป็นการเปิดเทศกาลนี้อย่างเป็นทางการคุกกี้รสเบอร์รี่ป่าราชินีแห่งอาณาจักรโฮลี่เบอรี่จะกล่าวคำอวยพร
ขอต้อนรับทุกท่านที่มารวมตัวกันในวันนี้ เพื่อการคัดเลือกเจ้าหญิงองค์ต่อไปแห่งอาณาจักรโฮลี่เบอรี่
ราราชินี
ท่านแม่จริงๆด้วย ทำไมถึงทำแบบนี้ ทำไมถึงตามหาเจ้าหญิงองค์ใหม่ที่ไม่ใช่ฉัน ทำเกินไปแล้ว
ต้องรีบเข้าไปกล่าวทักทาย
เขาทำแบบนั้น มันเสียศักดิ์ศรีนะ ฉันจะพิสูจน์ให้ดูด้วยฝีมือของตัวเอง ว่าฉันนี่แหละคือเจ้าหญิงตัวจริง
ในการแข่งขันครั้งนี้ เราจะพิจารณาหลายปัจจัย ทั้งความกรุบกรอบ ความหวาน ความแข็งแกร่ง และและจะมอบความยุติธรรมให้แก่ทุกท่าน ที่มารวมตัวกันที่นี่เพื่อเข้าแข่งขัน ไม่ว่าท่านจะเป็นใคร มีสถานะเป็นอะไร หรือร่ำรวยมาจากไหน ทุกอย่างจะตัดสินอย่างยุติธรรม ดังนั้น ขอให้ทุกท่านสนุกไปกับการแข่งขันที่ร้อนแรงและมีรสชาติ
ราชินีได้เสร็จสิ้นคำกล่าวแล้ว ดังนั้นเรามาเริ่มทดสอบอย่างแรกกันเลย มีคำกล่าวที่ว่าแป้งที่ดีต่อสุขภาพจะส่งผลต่อสติปัญญาที่ดี หากจะเป็นเจ้าหญิงแห่งอาณาจักรโฮลี่เบอรี่ ก็ต้องรู้วิธีกินที่ดี และเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานโปรดเพลิดเพลินกับอาหารสุดพิเศษ ที่พวกเราตั้งใจเตรียมไว้
ว้าว นี่แหละงานเทศกาล
ท่าทางเทศกาลจะเริ่มขึ้นแล้วครับคุณผู้ชม
นี่คือคำสั่ง
เทศกาลคัดเลือกเจ้าหญิงของอาณาจักรโฮลี่เบอร์รี่นะครับ
หายไปกับความมืด
วิญญาณแห่งการพิทักษ์ ถอยไม่ได้อีกแล้วซ่อนไปก็ไร้ประโยชน์
ท่าทางวันนี้คึกคักขึ้นแล้วครับคุณผู้ชม
นี่คือคำสั่ง
อืมงานเทศกาลวันนี้จะเป็นยังไงกันนะ
หายไปกับความมืด
รู้สึกเหมือนพวก พวก
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
พี่ชะเอม เอ็มก็มาด้วยฮะ
ซ่อนไปก็ไร้ประโยชน์
นี่คือคำสั่ง
ท่าทางคุกกี้แล้วนะครับว่าจะมีคำสั่งให้
ถอยไม่ได้อีกแล้ว
ให้มาอาณาจักรเพื่อ
หายไปกับความมืด
เพื่อมาเพื่อ เพื่อมากินกัน
นี่คือคำสั่ง
ซ่อนไปก็ไร้ประโยชน์วิญญาณแห่งการพิทักษ์ จะตายไม่ได้
มาไกลแต่พวกนี้
โอเคชนะ โอ้โหเสียคุกกี้เป็นรัว ท่าทางรู้สึกเหมือนจะไม่มีเลย
กองทัพของพวกเราแข็งแกร่งจริงๆ
ท่าทางรู้สึกเหมือนพวก รีโหลดพลังโจมตี ภาคไม้ตายคุณแต่นานด้วยนะแต่ไม่เป็นไรแต่เราก็ยังชนะด้วย โอเคมาลุยสักตั้ง เกียร์สิบเอ็ดถึงสิบสอง ยี่สิบสาม งั้นมารับรางวัลกันเถอะ การตะลุยอาณาจักรโฮลี่เป็น อาณาจักร ความท้าทายของเรา จะมีอะไรรอเราอยู่บ้างนะงั้นเรา งั้นเรามาดูกัน ว่าไปทางการต่อสู้อยู่ข้างหน้าคือที่ไหน งานนี้จะเป็น ในด่านอันด่านอาณาจักรโฮลี่เบอร์รี่จะเป็นด่านแบบ การตามหา ตอนที่ต้อง งั้นมาเลยสักตั้ง นี่ก็เป็นเทศกาลจากโฮลี่เบอรี่แล้วเราก็มาสนุกด้วยกันนะครับผู้ชม ในหมายถึงในเกมนะครับ
นี่คือคำสั่ง หายไปกับความมืด
อืม
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
โชคดีนะที่เรามีคุกกี้โซดาที่เป็นสายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก
ถอยไม่ได้อีกแล้ว ซ่อนไปก็ไร้ประโยชน์
นี่คือคำสั่ง
หายไปกับความมืด
ถ้าทางคุกกี้เราเสียเลือดเยอะ
ถอยไม่ได้อีกแล้ว
ตั้งรับ
นี่คือคำ
วิญญาณ
รับมือ
สั่ง
แห่งการซ่อนไปก็ไร้ประโยชน์
เตรียมรับมือ
หายไปกับความมืด
ซ่อนไปก็ไร้ประโยชน์
โอกาสไหนที่เรา
นี่คือคำสั่ง
เราจะผ่าฟันกันให้ดู
ถอยไม่ได้อีกแล้ว วิญญาณแห่งการพิทักษ์
ชนะแล้ว สามดาว
ยังไม่ขึ้นสนิมสินะ
พื้นที่ถัดไปลุย มาลุยกันสักตั้ง สิบเอ็ดถึงยี่สิบสองเริ่มต้นได้
นี่คือคำสั่ง
หายไปกับความมืด
เตรียมรับมือ
ถอยไม่ได้อีกแล้ววิญญาณแห่งการพิทักษ์ก็ไร้ประโยชน์
โอเคมาลุย
หายไปกับความมืด
นี่คือคำสั่ง
ถอยไม่ได้อีกแล้ววิญญาณแห่งการซ่อนไปก็ไร้ประโยชน์
หายไปกับความมืด
นี่คือคำสั่ง
โชคดีนะที่ทัน โอเค ผมจะพูดต่อนะครับ
รักษากำแพงปราสาทได้แล้ว
ในงานเทศกาลโฮลี่เบอร์รี่เป็นงานคัดเลือกเจ้าหญิง ในเรื่องข้างหน้าจะรออยู่นะงั้นเรามาดูกัน งานเทศกาลอาจากคุกกี้โฮลี่เบอร์รี่กัน ดูว่างานศึกนี้เป็นยังไงบ้าง อ้าวคู่ต่อสู้คือคุกกี้พ่อมดเหรอกับคุกกี้สตรอเบอรี่ ไม่น่าเชื่อ อืมงั้นเราลุยกันสักตั้งกัน สิบเอ็ดถึงยี่สิบ
นี่คือคำสั่ง
หายไปกับความมืด
วิญญาณแห่งการพิทักษ์ ถอยไม่ได้อีกแล้ว
นี่คือคำสั่ง
ซ่อนไปก็ไร้ประโยชน์
หายไปกับความมืด
วิญญาณแห่งการพิทักษ์ ถอยไม่ได้อีกแล้ว ซ่อนไปก็ไร้ประโยชน์
นี่คือคำสั่ง
นี่เลย
หายไปกับความมืด
เราเป็น
ไปเอาจานเยลลี่มาเพิ่ม
ทานน่าอร่อยจังเลยนะเจ้าหญิง ฉันเชื่อในตัวเจ้าหญิง
ท่าทางรู้สึกเหมือนคุกกี้สตรอเบอรี่จะจะกินอาหารที่จัดงานเลี้ยงชนด้วยแฮะ
น่าอร่อยจังเลยเมียวพวกเราก็รีบกินกันเถอะเมียว
มันใช่เวลามากินละ ลืมไปแล้วหรือไงว่าต้องไปเอาสมบัติแห่งปราสาทโฮลี่เบอรี่ไปให้ท่านคุกกี้แม่มดแห่งความมืด
จริงด้วยเมียวต้องไปขโมยโล่คราวนี้ต้องสำเร็จเมียว
โล่งั้นเหรออย่าบอกนะว่าโล่ที่เป็นสมบัติของอาจากโฮลี่เบอรี่นั่นก็คือโล่โฮลี่เบอรี่อ่ะที่เป็นของคุกกี้โฮลี่เบอรี่ จริงด้วยสิโล่ของคุกกี้โฮลี่เบอรี่มันมียันจิตวิญญาณติดอยู่ด้วย
ข้าไม่มั่นใจเลย เดรสนี่ทั้งยาวทั้งเทอะทะ
อะไรกันต้องมั่นใจในตัวเองสิ จะมีเจ้าหญิงที่ไหนตัวใหญ่ยักษ์และบึกบึนแบบเจ้า
ชาลส์เจ้าทำได้แน่เมียว
ชาวงั้นเหรอ
สู้สู้เมียว
งั้นก็แปลว่า งั้นก็แปลว่าคุกกี้ ก็คือชาวงั้นเหรอ สัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดอสูรกายเคสที่ใส่ชุดแบบนั้นก็คือชาวนี่เอง
มัวแต่กังวลแบบนี้คงจะหลับลงหรอก ถ้าข้าไม่ผ่านการทดสอบจะทำยังไง
เพราะงั้นก็ต้องใช้วิธีที่ง่ายกว่านี้ทำให้ผู้คัดเลือกตัวอื่นเมาแล้วก็เขี่ยทิ้งไงล่ะ เห็นขวดน้ำพันช์ขวดใหญ่ๆตรงนั้นไหม แค่ผสมสปอร์ของคุกกี้รสเห็ดพิษลงไปก็ได้เรื่อง
ฉลาดสมกับเป็นคุกกี้รสชะเอมเลยเมียวข้าจะไปหาสปอร์มาเองเมียว
สวยแล้วไง มีหวังว่างานคง งานแข่งคงคงจะเละไปเป็นท่า
เวลาสำคัญแบบนี้ยังหลับลงอีกเหรอเจ้าคุกกี้รสเห็ดพิษที่ไม่ได้เรื่องเลยช่วยไม่ได้ละเมียวลูบหัวให้หน่อยละกันเมียได้สปอร์มาเต็มสองมือเลยเมียว
รีบเอาสปอร์ในมือไปใส่ลงในน้ำผลไม้
สวยแล้วไงเรา
เมียวสปอร์กระจายตัวไปทั่วเลยเมียว ตอนนี้น้ำผลไม้กลายเป็นสีม่วงแล้วเมียว
งั้นเราก็มาคอยดูให้เจ้าคุกกี้พวกนั้นดื่มน้ำผลไม้ก็พอ
ว้าว ดูสีของน้ำผลไม้สิ ดูแปลกตาแต่ก็สวยดีนะ คงเตรียมมาเป็นพิเศษเพื่อเทศกาลโดยเฉพาะ
อาคอแห้งไปหมด อากาศร้อนแบบนี้สมกับเป็นอาณาจักรโฮลี่เบอรี่จริงๆ โอ้ มีน้ำพันช์ด้วยดื่มแล้วคงสดชื่น คงต้องดื่มดับกระหายแล้ว
รสชาติเป็นยังไงบ้าง
ฮ่าสดชื่นมาก ทำเอานึกถึงวันวานที่ได้ชูแก้วสูงๆขึ้นไปบนฟ้ากับเหล่าสหาย
เป็นไง อร่อยไหม
แน่นอน เป็นถึงน้ำผลไม้ที่ควรค่าแก่การลองของอาณาจักรโฮลี่เบอรี่นี่นะ
พวกเจ้าก็ลองดื่มดูสิ
โอ้ยไม่ค่อยถูกปากฉันเท่าไหร่ มีทั้งรสผลไม้ผสมกับรสเห็ด ยิ่งดื่ม ยิ่งรู้สึกเบาหวิว ว่าแต่คุกกี้ผู้กล้าหาญ ทำไมเธอถึงไม่ดื่มล่ะ พวกเราดื่มกันหมดแบบนี้ เธอก็ดื่มด้วยสิสนุกดี อย่าถือตัวนักเลย
สวยแล้วไง พวกเขาโดนดื่มน้ำผลไม้ที่ที่วางยาวางวางพิษของสปอร์เห็ดพิษท่าทางจะเมาน่าดูแฮะ
เอ๊ะ ทำไม ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ
คงจะเมินที่ฉันตัวเล็กเหมือนเด็กละสิ คราวนี้ต้องสั่งสอนสักหน่อยแล้ว
ฉันไม่เคยคิดแบบนั้นเลยนะ
หรือคิดว่าฉันดูเหมือนคุณปู่ ยกโทษให้ไม่ได้แล้ว
พูดเกินจริงไปนะ
ฉันเองก็นับเป็นเบอร์รี่นะ ทำไมไม่มีใครถามฉันบ้างว่าอยากเป็นเจ้าหญิงทุกตัวทำตัวแย่มาก โกรธแล้ว อยากทำลายทิ้งให้หมดเลย
คุกกี้พ่อมด คุกกี้รสสตรอเบอรี่ อยู่ๆก็เป็นอะไรกันไปหมดนะ
สวยแล้วไง ถ้าทางเราคงต้องทำให้เขาตื่นสักหน่อยค่ะ
วิญญาณแห่งการพิทักษ์ซ่อนไปก็ไร้ประโยชน์
ให้เธอตื่น
ถอยไม่ได้อีกแล้ว
หายไปกับความมืด
ตายไม่ได้
รับการโจมตี
วิญญาณแห่งการพิทักษ์ไม่ได้อีกแล้ว
หายไปกับความมืด
เฮ้ย
เออ ปวดความรู้สึกเหมือนเหวี่ยงแคนดี้ไปมาตลอดเลย ฉันไม่ได้เอาไปฟาดเธอ
แย่แล้ว ไม่ได้มีแค่พวกเธอที่ดื่มน้ำพันสีม่วงนั่นไปแล้วมีอาการแปลก
บอกว่าพวกเราท่าทางแปลกๆงั้นเหรอ พูดจบหรือยัง
เขาจะยังจะเมา เมา เมาน้ำพันสีม่วงที่ที่พวกพวกกี้เราเอ็ม
ใส่กรอบไว้ช็อกโกแลตที่ดูนุ่มนิ่มมาแบบนี้
เป็นยังไงกันต่อนะก็
สั่ง
ๆ ไม่พูดแรงเกินไปหน่อยเหรอ แต่จะเอาอะไรกับคุกกี้ที่กำลังเมาแบบ
เห็นลูกกวาดที่อัศวินนั่นถือไหม น่ารักแล้วก็บอบบางแบบนั้นแม้แต่เยลลี่
ว่าไงนะ อย่าได้บังอาจมาหมิ่นศักดิ์ศรีของอัศวิน มาดวลกันเลย
นี่คือคำสั่ง
วิญญาณแห่งการ
ไปกับความมืด
ถอยไม่ได้อีกแล้ว
โอเค
นี่คือคำสั่ง
ซ่อนไปก็ไร้ประโยชน์
หายไปกับความมืด
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
โอเค มาลุยกัน
ถอยไม่ได้อีกแล้ว
ซ่อนไปก็ไร้ประโยชน์
นี่คือคำสั่ง
หายไปกับความมืด
ซ่อนไปก็ไร้ประโยชน์
วิญญาณแห่งการพิทักษ์ถอยไม่ได้อีกแล้ว
นี่คือคำสั่ง
หายไปกับความมืด
ชนะแล้ว สามดาว
รักษากำแพงปราสาทได้แล้ว
เฮ้ย ตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกคุกกี้จะสงบลงบ้างแล้ว คงต้องไปดูใกล้ๆ จะได้รู้
เฮ้ย เธอน่ะ จ้องอะไร ไม่พอใจ
ว้ายเข้าใจผิดแล้ว ก็บอกว่าอย่าตามมา
อาณาจักรนี้มีชีวิตชีวาไม่เปลี่ยนคงเป็นที่นี่สินะ ประตูกับป้ายเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยน เจ้าของร้าน ออกมาหน่อย ข้ามีของมาด้วย ออกมาดูหน่อย
โอ้ย ใครกัน ส่งเสียงโหวกเวกแบบนี้ก็คงหานี่เจ้าจริงด้วย ไม่เห็นหน้าเห็นตามานาน นึกว่าโดนอะไรง่าไปกินซะแล้ว
<laughs> ถึงไม่เจอกันนานแต่ก็ยังมีฝีปากกล้าอ่ะดูนี่สิ
เขาแหลมคม ตาสีเหลือง ฟันขนาดเท่าคุกกี้ เมือกสีดำ เอาของพวกนี้มาจากไหนเนี่ย
ข้าไปออกล่าและพเนจรไปมาอยู่ที่ทวีปบิสยิสน่ะ ตอนนี้ว่าจะขายให้หมด ขอราคาดีๆ
งั้นก็หาที่วางไว้ก่อน ไม่มีที่ให้วางเลยใช่ไหมล่ะ พอดีช่วงนี้มีลูกค้าจากอาณาจักรเยอะเนะ
อ๋อเห็นว่าจะมีการคัดเลือกเจ้าหญิงองค์ใหม่ หมายความว่าไงเน่ะ เกิดอะไรขึ้นกับเจ้าหญิงงั้นเหรอ
เฮ้ย เจ้านี่ไม่รู้อะไรจริงๆ เจ้าหญิงน่ะออกไปจากอาณาจักรตั้งนานแสนนานแล้ว หลังจากนั้น ไม่ว่ารอนานแค่ไหนเจ้าหญิงก็ไม่กลับมา ราชินีก็เลยตัดสินใจที่จะคัดเลือกเจ้าหญิงองค์ใหม่
อืมงั้นเหรอ แล้วข่าวลือเกี่ยวกับมังกรที่โผล่มาล่ะ
อ๋อ หมายถึงมังกรแดงใช่ไหม เป็นมังกรที่ครั้งหนึ่งเคยพ่นไฟแผดเผาจนวอดไปทั่วทั้งอาณาจักรนะตอนนี้ ก็มาเป็นผู้ตัดสินที่เทศกาลแล้วด้วย
หมายความว่าไงอะ
ก็มังกรดุร้ายนั่นนะ จะมาเป็นผู้ที่ตัดสินว่าใครจะเป็นเจ้าหญิงองค์ต่อเห็นว่าราชินีพามาเองเลยละ เอาถึงมังกรมาเป็นผู้ตัดสินได้แบบนี้ ราชินีเองก็เป็นคุกกี้ที่น่าทึ่งมากเลยนะ
งั้นก็แปลว่าตอนนี้มีมังกรอยู่ในปราสาทงั้นเหรองั้นข้าขอตัว
เอา ยังไม่ทันจะจ่ายค่าของนี่เลย จะรีบร้อนไปไหน
โอ้ ข้าเองก็อยากเห็นมังกรเหมือนกันถ้าไม่ใช่นักล่าผู้โด่งดังอย่างข้าจะมีใครหน้าไหนอยากไปดูมังกรล่ะ
เฮ้ยใครจะไปห้ามเจ้าได้ ใช้ชีวิตแบบนี้สักวันจะตัวแตกเอาได้นะ ดูแลตัวเองด้วย
โอเคท่าทางที่สนุกขึ้นแล้วสิ มังกรที่อยู่สักตั้งอีกครั้ง
นี่คือคำสั่ง
ซ่อนไปก็ไร้ประโยชน์
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
หายไปกับความมืด
ถอยไม่ได้อีกแล้ว
ซ่อนไปก็ไร้ประโยชน์
นี่คือคำสั่ง
หายไปกับความมืด
วิญญาณแห่งการพิทักษ์ ถอยไม่ได้อีกแล้ว
ซ่อนไปก็ไร้ประโยชน์
นี่คือคำสั่ง
หายไปกับความมืด
วิญญาณแห่งการพิทักษ์ ถอยไม่ได้อีกแล้ว
ซ่อนไปก็ไร้ประโยชน์
นี่คือคำสั่ง
หายไปกับความมืด
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
ซ่อนไปก็ไร้ประโยชน์
รู้กันสักตั้ง
นี่คือคำสั่ง
ถอยไม่ได้อีกแล้ว
สองดาว
ทุกคนปลอดภัยใช่ไหม
ไปลุยกันต่อ ด่านสิบเอ็ด สิบเอ็ดถึง รับรางวัล
เฮ้ เจ้าเสียงภายในจิตใจข้า โอ้ยเรียกทำไม กำลังจะจิบน้ำผลไม้อยู่พอดีข้านึกบางสิ่งออกแล้ว สิ่งที่ข้าลืมเลือนไปอย่างที่เจ้าเคยบอก โล่ของข้าที่เป็นทั้งสัญลักษณ์แห่งวีรชนโบราณและเป็นสัญลักษณ์แห่งราชวงศ์โฮลี่เบอรี่ ตอนนี้มันอยู่ในปราสาทโล่ที่มีแป้งสารเป็นลายตารางแล้วทาด้วยแยมหนาๆนั่นน่ะเหรอเป็นโล่ที่เท่สุดๆเลยแต่ต่อให้มีโล่ที่ยอดเยี่ยมขนาดนั้น ข้าก็ยังไม่อาจปกป้องเพื่อนรักจากสงครามแป้งดำครั้งนั้นได้เพราะงั้น ข้าเลยทิ้งมันไปและจากมาเพราะคิดว่าตัวเองไม่คู่ควรกับโล่นั้น และเชื่อว่า ลูกหลานจะต่อสู้แทนข้าได้อย่างแน่นอนแต่จากที่ได้ยินมาจากเพื่อนข้า เห็นว่าตอนนี้คุกกี้แม่มดแห่งความมืดฟื้นคืนชีพแล้ว แบบนี้ทั้งอาณาจักรของข้าและโลกคุกกี้ต้องตกอยู่ในอันตรายแน่ในที่สุดก็กลับมาเป็นตัวเจ้าแบบเดิมสักทีนะรีบกลับไปที่ปราสาทโฮลี่เบอรี่เถอะ โลกของเจ้าอยู่ที่นั่น
อืมท่าทางสนุกนะครับผู้ชม โลกของคุกกี้โฮ คุกกี้พเนจรคนนั้นอาจจะเป็นคุกกี้โฮลี่เบอร์รี่ก็ได้ แค่ คิดในว่าเป็นอาจจะเป็นเขาก็ได้ งั้นมาลุ้นกันต่อ เซถึงยี่สิบหกเริ่มต้นได้
จิตวิญญาณแห่งการพิทักษ์
นี่คือคำสั่ง
ถอยไม่ได้อีกแล้ว ซ่อนไปก็ไร้ประโยชน์
นี่คือคำสั่ง
ถอยไม่ได้อีกแล้ว วิญญาณแห่งการพิทักษ์
ไปไปกับความมืด
ซ่อนไปก็ไร้ประโยชน์
นี่คือคำสั่ง ไปไปกับความมืด
ถอยไม่ได้อีกแล้ว วิญญาณแห่งการพิทักษ์
โอเค
นี่คือคำสั่ง
ซ่อนไปก็ไร้ประโยชน์
ไปไปกับความมืด
ถอยไม่ได้อีกแล้ว วิญญาณแห่งการพิทักษ์
โอเค สามดาว
นับเป็นชัยชนะของ
วันนี้เราคงต้องจบกันแค่นี้ก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ